บุรีรัมย์เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ครับนี่คือคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อของพระราชาทีมงานรถแห่มินิบัสมงคลซาวทีเด็ดอำเภอกระสัง จากสำนักงานเลขที่ ห้าสิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านปลืออำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า เรียบเรียงเสียงประสานดนตรีเพราะโดยทีมงานบังเอิญแบนด์สุรินทร์ รวมกับโบตันสาวเอสดี พร้อมกับสีสันบรรยากาศความสวยงามกับสี่สาวสวยจากทีมงาน เค ทีแดนซ์สุรินทร์ช่วงนี้ พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กับท่านผู้มีเกียรตินับตั้งแต่ ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปเชิญครับ ขอกราบขอบพระคุณทีมงานท่านผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ติดต่อประสานงาน ให้ความไว้วางใจครับวันนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ชาวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ กราบขอบพระคุณครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ รถแห่ปีชามิวสิกสุรินทร์อินฟินิตี้ตู้เทอร์โบแปรผัน ทศพลอิเล็กทรอนิกส์กระสัง บีเทคออดิโอโบตันซาวเอสดีต่อยสติกเกอร์อู่ต่อรถแห่โมเดิร์นบัสหลอกมงมุมตามขุมพลังครับ วายทีลิสบุรีรัมย์บองนำอินดี้หนึ่งดีไซน์อิสระรถแห่พี่มอนพาจวด เอ็น เค พี เรคคอร์ด รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือดังต้อนรับสี่สาวเท้าไฟใจเกินร้อยจากทีมงาน เค ทีแดนซ์สุรินทร์ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับวันนี้ นะครับในส่วนของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครับฝ่ายปกครอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ให้ความไว้วางใจของเราที่เด็ดอำเภอกระสัง รถแห่มินิบัสมงคลซาวร่วมมอบความสุขกับบรรยากาศของงานในวันนี้เข้าสู่ในช่วงของการเปิดวงโชว์วงครับ ครับสำหรับวันนี้ครับขอกราบขอบคุณครับสำหรับ นะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ครับวันนี้ผู้ติดต่อประสานงาน ให้ความไว้ใจกับพวกเรามินิบ้านมงคลซาวด์มาขอส่งในวันนี้นะครับขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับนะครับผมท่านกำนันอธิพงษ์ยอรำครับนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับให้ความไว้วางใจประสานกับทางทีมงาน นะครับวันนี้ผู้ติดต่อประสานงานครับให้ความไว้ใจกับพวกเรามินิบ้านมงคลซาวด์ส่งมอบความสุขในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เสียงปรบมืออีกสักครั้งครับเป็นกำลังใจให้กับสี่สาวท้าไฟใจกระร้อยจากทีมงาน เคทีแดนซ์สุรินทร์ครับ